เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเจ๊ เจ๊หยุดเจ๊ ตกใจอะไรกูเนี่ย โหยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้เลยอะ ต้องขอบคุณผีพ่อแม่ไอ้เจนะเนี่ย
ชาตรี มึงได้ยินอะไรปะวะ
ได้ยิน ตั้ม ถ้ามึงกลัวเนี่ยมึงกอดกูก็ได้นะเว้ยกูไม่ว่าอะไร เอาก็ตอนเด็กๆตอนกูกลัวกูกอดแม่แล้วหายนี่หว่า
ก็มึงไม่ใช่แม่กูไง
เออเนาะ งั้นไม่เป็นไร นอนใกล้ๆกันก็พอ
ชาตรี กูว่า ลุกไปดูดีกว่าวะ ได้ยินเสียงคนเดินไปทางห้องไอ้เจ๊อะ
ก็กูบอกแล้วไงว่าเป็นพ่อแม่มันน่ะมึงจะลุกไปดูพ่อมันไง
นี่มึงช่วยตั้งสติและเลิกพูดเรื่องผีได้ปะวะ ไปเร็ว ไปไปไปมึงลุกเลยลุกลุกลุก
อีกแล้วเหรอ
เออดิวะไปเร็ว มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เออ เดี๋ยว แต่รอบนี้กูขอเดินปิดตาแล้วกอดมึงไปนะ
เออ ไปเร็ว
โอ้ยกลัวผีมันดีอย่างนี้นี่เองอะ ขอบคุณสวรรค์ที่สร้างหนูมาให้กลัวผี
ประตูมันก็ยังปิดอยู่นี่หว่า
ถ้าประตูปิดอะก็แปลว่าผีพ่อแม่ไอ้เจ๊ไงเป็นผีมันเดินทะลุประตูได้
พอเลยปล่อยเลย ผีแหละ เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยเจ๊ หยุดเจ๊เจ๊ หยุดเจ๊ ใจเย็นก่อนเจ๊ ตั้งอารมณ์เตียงนี่ เจ๊พอเจ๊
ไม่เอาขอไป
ใจเย็นเจ๊
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ๊ไม่ใช่ไม่เหลือใครนะเว้ย เจ๊ก็ยังมีพวกผม ถ้าพ่อแม่เจ๊รู้ว่าเจ๊ทำแบบเนี้ย พ่อแม่ต้องเสียใจแน่ๆ
นี่มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน on the floor
นานๆทีมา check in กันสักหน่อย เราไม่ได้มา featuring กันบ่อยๆ
จากนี้คงจะยาวแค่มีเธอกับฉัน Happy hour
อยากให้เธอได้รู้ถึงมีอะไรเปลี่ยน แต่ระวังเรานั้นเพื่อนกันไม่มีเปลี่ยน
เดี๋ยวจะหาว่าผมนั้นมองแต่สาวสาวเพื่อนกันเพื่อนกันยังไงก็ไปกันยาว ไม่ต้องกลัวว่าผมจะ slow down แต่น้องคนนั้นก็ขาว
อย่าฉันละละละฉันละ